ยินดีต้อนรับกลับสู่ carviralhq แหล่งรวมข้อมูลเชิงลึกสุด Exclusive เกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะสร้างกระแสบนท้องถนนทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก เอส ยู วี ที่ไม่ได้แค่สัญญาว่าจะมอบประสบการณ์การผจญภัย แต่ยังทำได้จริงพร้อมผสมผสานความทรงพลังความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว Pajero Sport รุ่นใหม่นี้ยกระดับทุกสิ่งที่ผู้ขับขี่หลงรักให้เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม ไม่ว่าจะขับในเมืองใหญ่หรือบุกป่าฝ่าดง เพียงแรกเห็น Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ก็สะกดทุกสายตาได้ทันทีด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและทรงพลังตามปรัชญา Dynamic Shield ที่ได้รับการปรับให้โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดความคมชัดสูงรูปทรงเพรียวบางไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความมั่นใจแม้ยังไม่สตาร์ทรถ กันชนดีไซน์ใหม่พร้อมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถแสดงให้เห็นถึงสายเลือดออฟโรดอย่างแท้จริง ด้านข้างตัวรถมาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยใหม่ สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้วเสริมภาพลักษณ์ที่ทรงพลังในขณะที่ด้านหลังได้รับการออกแบบใหม่ด้วยไฟท้ายเลดทรงเรียวและฝาท้ายสไตล์สปอร์ตที่ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสาร Pajero Sport สองพันยี่สิบหก จะทำให้คุณรู้สึกถึงความพรีเมียมทันที ห้องโดยสารถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ผสมผสานวัสดุที่ทนทานเข้ากับความหรูหราอย่างลงตัว เบาะหนังคุณภาพสูงแผงตกแต่งอลูมิเนียมขัดเงาและแถบสี Piano Black ช่วยยกระดับความหรูหรา ระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัส เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำงานร่วมกับระบบเสียงพรีเมียมที่มอบประสบการณ์การฟังเพลงเหนือระดับ ขณะที่หน้าปัดดิจิทัล สิบสองจุดสาม นิ้วสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Mitsubishi ได้เพิ่มพื้นที่วางขามากขึ้นเบาะนั่งสบายยิ่งขึ้นระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone พร้อมช่องลมบนเพดาน และพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งเพื่อความสะดวกสูงสุด ด้านสมรรถนะ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ยังคงความแข็งแกร่งด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะที่ตอบสนองได้ราบรื่นและทรงพลัง สำหรับบางตลาดยังมีเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตร ให้เลือกจุดเด่นที่สุดอยู่ที่ระบบขับเคลื่อน Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่สามารถปรับโหมดได้ทั้งทางกรวด ทรายหิมะและโคลนทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสภาพถนน ระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนใหม่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและนุ่มนวลขึ้น ไม่ว่าจะวิ่งบนทางด่วนหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย พร้อมด้วย diff lock หลังและระบบช่วยลงทางชันที่ทำให้การลุยออฟโรดง่ายขึ้นกว่าที่เคย ด้านความปลอดภัย Pajero Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี MiPilot รุ่นใหม่ที่ก้าวไปอีกขั้นในด้านการขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมมุมมอง สาม มิติช่วยให้การถอยจอดหรือขับในที่แคบง่ายขึ้น เสริมด้วยถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งโครงสร้างตัวถังเสริมแรงและระบบแจ้งเตือนอาการเหนื่อยล้า เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดในทุกการเดินทาง เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน Mitsubishi ยังติดตั้งระบบควบคุมรถผ่านสมาร์ทโฟนที่สามารถล็อก ปลดล็อกและสตาร์ทรถจากระยะไกลฝาท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีและระบบบันทึกตำแหน่งเบาะและกระจกสำหรับผู้ขับหลายคน การเก็บเสียงได้รับการปรับปรุงด้วยกระจกกันเสียงและวัสดุซับเสียงคุณภาพสูง ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ขับที่ความเร็วสูง อีกทั้งยังปรับปรุงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงด้วยดีไซน์อากาศพลศาสตร์และการจูนเครื่องยนต์อัจฉริยะ ทำให้ทั้งประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สรุปแล้ว Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ เอส ยู วี ทั่วไปแต่เป็นยานยนต์อเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยที่โหยหาการเดินทางใหม่ๆ ครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความกว้างขวาง หรือมืออาชีพที่ต้องการความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย Pajero Sport คันนี้พร้อมปรับตัวตามความต้องการของคุณอย่างไร้ขีดจำกัด Mitsubishi ได้ยกระดับตำนานแห่งความทนทานและความน่าเชื่อถือให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น พิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมชื่อ Pajero Sport ถึงยังคงเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่น่าเกรงขามที่สุดในโลก นี่คือ carviralhq ถ้าคุณชอบการรีวิวเชิงลึกของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆที่จะเปลี่ยนอนาคตขององค์การขับขี่